ชีวิตจะหมดกรรมทันที ถ้าเราไม่ใช้ชีวิตเป็นไปตามยถากรรมนะคะ คำว่ายถากรรมเนี่ยมันเป็นคำที่นะคะเอ่อมีความรู้สึกว่าเรานี่ทำอะไรไม่ได้เลยนะคะเราถูกยอมจำนนกับเหตุการณ์สถานการณ์ที่เราไม่ได้ทำด้วยตัวเองเราเอาแต่โทษเรื่องกรรมในอดีตที่นะคะเราถูกสั่งสอนมาแบบ หาต้นตอไร้สาเหตุไม่เจอนะคะหมดไปเรียบร้อยแล้วนะคะเพราะว่าในเรื่องราวของโลกแห่งพลังงานเป็นเรื่องราวของทำแล้วได้ตามนั้นนะคะทำแล้วได้ตามนั้นไม่ต้องรีรอให้มันกรรมกำหนดนะคะเราจะเป็นผู้กำหนดกรรมด้วยตัวเราเองโดยการลุกขึ้นมาสร้างค่ะสร้างในสิ่งที่ตนเองต้องการสร้างในสิ่งที่ตนเองปรารถนาเพราะวันนี้นักวิทยาศาสตร์และนะคะนักพลังงานจิตวิทยาต่างๆก็ลุกขึ้นมาทำงานวิจัยรองรับแล้วว่ามนุษย์สามารถสร้างชีวิตใหม่ได้ทันทีไม่ต้องรอให้หมดกรรมเข้าใจไหมคะเออกรรมใดใครก่อกรรมนั้นตอบสนองก็ทำมันวันนี้เลยนะคะเพราะเมื่อไหร่ที่เราสร้างพลังงานดีๆเอาแต่เรื่องราวนะคะพลังงานความคิดดีๆด้านบวกและแรงปรารถนาที่บริสุทธิ์ไม่ไปเบียดเบียนใครนะคะมีหลักการในเรื่องเราจะทำให้ชีวิตเราประสบความสำเร็จได้มากมายเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนตาไม่ต้องรอกรรมนะคะไม่ต้องรอเรื่องพันธุกรรมว่านะคะเราเกิดจากชาติตระกูลนี้แล้วเราจะเปลี่ยนฐานะอะไรไม่ได้ไม่จริงอีกต่อไปนะคะดังนั้นเราหลุดพ้นเรื่องม่านพรางตาเกี่ยวกับนะคะความเชื่อผิดๆของนะคะที่เราเคยเรียนรู้มาเราไม่ได้กล่าวโทษบรรพบุรุษเพราะประสบการณ์คนละชุดกันนะคะประสบการณ์ของท่านท่านก็เรียนรู้มาในรูปแบบที่การเวลาแตกต่างกันไปแต่ยุคนี้สมัยนี้มันเป็นยุคเทคโนโลยีมันเป็นยุคของพลังงานที่นะคะพลังงานที่ใครสร้างอะไรจำนวนกี่โวลต์หรือจำนวนมากความเข้มข้นของพลังงานมันจะเป็นการสะสมเป็นเรื่องราวการตอบกลับมา สำหรับผู้สร้างคนนั้นถ้าเราสร้างพลังงานทางด้านดีได้ดีแน่นอนกลับมาถ้าเกิดใครยังไม่ลุกขึ้นมาสร้างพลังงานอะไรก็เป็นทางเลือกที่คุณจะได้กลับมาสเปะสปะเช่นกันหรือถ้าเกิดใครจงใจสร้างแต่พลังงานไม่ดีมันใส่ร้ายมันนินทามันสุมหัวกันนะคะอะไรต่างๆที่นะคะเป็นเรื่องพลังงานลบๆคุณก็จะได้พลังงานลบๆกลับมาเช่นกันนี่เป็นเรื่องราวของการที่นะคะ ตรงไปตรงมาของสมการพลังงานนะคะไม่มีใครมาโกงใครในเรื่องราวของพลังงานที่ตนเองใช้ดังนั้นมนุษย์ทุกคนมีหน้าที่ตรวจสอบวิธีการใช้พลังงานในชีวิตของเราเองใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงว่าวันนี้เรานำพลังงานอะไรดีๆเข้ามาในร่างกายเราถ้าเรานำในเรื่องราวความคิดดีคิดบวกแนวทางความเจริญก้าวหน้าในชีวิตนะคะเส้นทางของการที่จะประสบความสำเร็จและเป้าหมายที่ชัดเจนรวมทั้งนะคะเราไม่มีข้ออ้างใดๆในการที่จะทำให้ชีวิตเราประสบความสำเร็จและมันและที่สำคัญก็คือความต่อเนื่องนะคะความต่อเนื่องความศรัทธาในตัวเองความรักในตนเองนะคะอย่างแท้จริงโดยที่นะคะเรานะคะลงมือทำด้วยนะคะไอ้ที่มาพูดมาทั้งหมดแต่ไม่ลงมือทำเลยมันไม่เกิดอะไรขึ้นแน่นอนดังนั้นเส้นทางของความสำเร็จมันเป็นวิทยาศาสตร์แห่งความสำเร็จเส้นทางแห่งความนะคะที่จะต้องอ่าลุกขึ้นมานะคะให้พ้นจากสภาวะของการที่ยอมจำนนกับเรื่องราวเกี่ยวกับยถากรรมนะคะหรือเรื่องราวที่เหมือนกับว่าเราผูกมัดแข้งมัดขานะคะแล้วนะคะต้องใช้ชีวิตไปเหมือน เหมือนทาสที่ถูกแบบว่าเหมือนทาสนะคะเหมือนทาสที่ถูกเลยนะมัดแข้งมัดขาแล้วไม่มีอิสรภาพในการที่จะทำอะไรนะให้หมดสิ้นไปเสียทีค่ะเราเป็นผู้ที่นะคะจะนะคะปลดล็อกในเรื่องราวกรรมของตนเองให้สู่ความอิสระและลุกขึ้นมาใช้พลังบวกในการคิดสร้างสรรค์จินตนาการในสิ่งที่ต้องการและทำอย่างต่อเนื่องมีความเชื่อมั่นเชื่อใจในตนเองพัฒนาและพัฒนาอีกลองผิดลองถูกก็ให้อภัยเพื่อที่จะก้าวไปสู่ในสิ่งที่เป็นตัวตนที่แท้จริงที่ใช่ของตัวเองและเมื่อนั้นค่ะเมื่อไหร่ที่คุณลงมือทำในสภาวะจิตใจที่มั่นคงและเชื่อมั่นในตนเองและธรรมชาติจนนะคะผลลัพธ์มันเกิดแล้วคุณจะรู้ว่าสิ่งนั้นคู่ควรและคุ้มค่าจริงๆค่ะ